สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vickky Tarot นะคะ วันนี้หมอน้องก็จะมาทำนายดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีสิงห์นะ ประจำปีพ.ศ. 2564 นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่หมอน้องมาช้าเนาะ เพราะว่าตั้งแต่ราศีมังกรจนถึง ราศีเมถุนเนี่ยหมอน้องทำไปแบบ เดือนธันวาเลยอะแต่ว่าอันนี้เหมือนมันเว้นระยะมาเพราะว่าติดภารกิจนะคะ อ่ะ ก็ดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาราศีนะคะสำหรับคนที่ผูกดวงแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะดูแบบลัคนาราศีได้เลยเนาะอ่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวความรักนะคะ ทั้งหมดภายในปี 2564 นะคร่าวๆนะคะ อ่ะหมอน้องจะมีไพ่ทาโร่ชุดหนึ่งแล้วก็ Moonology Oracle แล้วก็ ไพ่ Romance Angel Oracle นะคะ อาจจะใช้ 3 ชุดนี้นะ เราจะมาเริ่มเปิดไพ่ทั้งหมด 10 ใบนะคะ จะเปิดแบบ Celtic Cross นะ สำหรับชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงบ้างเอ่ยอ่ะ The Emperor โอ้โห เป็นแบบว่าผู้นำมาเลยอะ <laughs> ชาวราศีสิงห์นะคะ ก็จะเป็นชาวธาตุไฟนะ เหมือนเป็นราชสีห์เดทอ้าว แต่ทำไมได้ไพ่เดท เดี๋ยวมาดูกันก่อนเนาะเดท Page of Cups มีเด็กๆอยู่ภายในใจ The Star นะคะPage of Wands นะคะ10 เหรียญ Judgment นะคะ3 เหรียญ แล้วก็ The Hierophant ว้าว ไพ่ดีเลยเนาะอ่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ตัวตนของคุณตอนนี้นะ ความรักของคุณคือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังในความรักนะ ถ้าเกิดคุณมีความรักหรือว่าคุณรักใคร คุณก็จะสามารถที่จะปกป้องดูแลและคุ้มครองคนคนนั้นนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แต่ก็สำหรับคนที่เจ้าชู้นะชาวราศีสิงห์ที่เหมือนกับว่ามีหลายๆคน คุณก็จะสามารถที่จะยังไงอะ balance เวลาของคุณได้นะคะ หรือว่าคุณก็คือสามารถที่จะดูแลทุกๆคนได้เท่าเทียมกันนะ เหมือนกับว่าท่านขุนหรือว่าท่านเจ้าพระยาอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนกับว่า <laughs> มีภรรยาหลายคนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทำให้ บ้านเล็กบ้านน้อยเหล่านั้นนะคะ สามารถที่จะอยู่กันเป็นระเบียบเรียบร้อยมีความสุขได้อะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> แต่ไม่ได้หมายความว่าหมอน้องจะไปแบบว่าสนับสนุนให้ไปมีหลายคนอะไรอย่างนี้นะ มันก็เป็นการผิดศีลนะคะแต่นี่มันออกมาเป็น The Emperor มันก็คืออย่างนั้นเนาะ อ่ะ ในใจของคุณเหรอ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมี Page of Cup นะคะ อาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ ชาวราศีนี้อาจจะชอบคนอายุน้อยๆหน่อยนะ ไม่ค่อยชอบคนอายุเยอะเท่าไหร่นะ เยอะกว่ามากกว่าอะไรมากก็ไม่ค่อยชอบนะคะ ชอบแบบเด็กๆนะ นี่จะมีเข้ามาก็คือ Page of Cup นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะ ดูนุ่มนวล กิริยามารยาทงดงาม น่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าชาวธาตุน้ำกับธาตุไฟอาจจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เนาะ พอมาอยู่กันจริงๆแล้วมันอาจจะขัดกันนะ ก็มีนกรกฎพิจิกได้นะคะ เร็วๆนี้เหมือนมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณอาจจะไปเริ่มชอบอะไรใครก็ได้หลังจากที่มันเหมือนกับมีการจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะ ก่อนหน้านี้นะ แล้วคุณเองก็เหมือนกับว่าเหมือนตายทั้งเป็นหรือว่าเจ็บช้ำบอบช้ำอะไรอย่างนี้มานะคะ เนี่ยแฮงแมนนะ เนี่ย คุณเหมือนกับว่าก็ยังไม่ลืมคนคนเก่าของคุณออกไปจากใจนะคะ คนที่คุณชอบมาก คนที่คุณรักมากเนี่ย มันยังคงเหมือนกับว่ามีความทรงจำของเขาอยู่นะคะ หรือว่าอาจจะมี อะไรคาราคาซังมาข้ามปีมาก็ได้นะคะ and Page of Wands เนี่ย แต่ว่าในอนาคตคุณจะเจอกับคนคนหนึ่งนะ ซึ่งอาจจะ เป็นชาวธาตุไฟเหมือนกันเมษสิงห์ธนูเหมือนกับคุณก็ได้นะคะ นะ แล้วก็ คนคนนี้เป็นคนทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่ alert นะ แล้วเป็นคนที่ฉลาดมาก มีไฟในตัวตลอดเวลานะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายมาดูแล้วคนคนนี้เป็นผู้หญิงเขาเป็นคนที่เป็น working woman นะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วมาดูอ่ะ คุณผู้ชายชอบคุณผู้ชายเนี่ยก็อาจจะเป็นเด็กที่ขยันขันแข็งมีไฟแล้วคุณก็มองเห็นนะpassion ในตัวของเขาก็ได้นะคะ กับเด็กคนนี้นะอ่ะ แล้วหมอน้องมีความรู้สึกว่าคุณคิดที่จะจริงจังด้วยมันมี10เหรียญนะ คุณคิดที่จะจริงจังและตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไปกับคนคนนี้นะคะ เนี่ยมันมี3ดาบนะ ถึงขั้นที่เหมือนกับว่าจะได้แต่งงานอะไรกันเลยนะ เนี่ยเหมือนกับว่าคุณวางแผนไว้นะคะ judgment นะ มันก็มีการเหมือนตัดสินใจอะคราวนี้คุณอาจจะถ้ามีตัวเลือกอยู่อะหมอน้องมองว่า ไม่ได้น่าจะมีเยอะหรอก มันอาจจะมีคนเก่าที่คุณเลือกไปแล้วเนี่ย ท่านจะเป็นชาวธาตุน้ำที่เหมือนกับไม่ค่อยเหมาะคุณเท่าไหร่นะ แต่ว่าเขาอาจจะมีกิริยามารยาทที่เหมือนกับว่าคุณชอบอะไรน่ารัก หรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกอะไรเงี้ยที่ถูกใจคุณเท่านั้น แต่พอมาคบกันจริงๆแล้วมันไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็จะเจอกับคนใหม่ที่เหมือนกับว่า มาทำให้คุณรู้สึกแบบจริงจังอะนะ มีความมุ่งมั่นจริงจัง แล้วก็รู้สึกว่า คุณอยากจะทำอะไรเพื่อใครสักคนหนึ่ง แล้วคนคนนั้นก็คือเขานั่นเองนะคะ มีไพ่ The Hierophant นะ คุณอยากที่จะมี commitment กับเขา คุณอยากที่จะ แต่งงานอะไรอย่างนี้เลยนะ ประมาณนั้นเลยนะคะสำหรับคนที่โสดนะคนที่โสด ก็จะมีคนเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะมีคนใหม่เข้ามา สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยหมอน้องว่าคุณก็ น่าจะจบความสัมพันธ์ไปเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ชัดเจนกับเราหมอน้องมีความรู้สึกคุณจะตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะแต่ถึงแม้ว่าในใจของคุณจะมีคนคนเดิมก็ตามแต่ว่าหมอน้องว่าคุณน่าจะหักห้ามใจแล้วก็จบความสัมพันธ์ไปนะแล้วคุณก็จะไปเจอกับคนที่มันใช่มากกว่านะคะ ที่คุณเหมือนกับว่าคุณจะโชคดีนะพอมันได้10เหรียญ3เหรียญเนี่ย Hierophant ก็เป็นไพ่ที่ดีเป็นความรักที่เขาให้กับคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขความรักในครั้งนี้เนาะกับคนคนนี้นะแล้วเขาก็เป็นคนที่ศีลเสมอกันกับคุณด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูไพ่ใต้สำรับนะ ขออภัยนะคะจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์นิดนึงนะ Three of Wands นะคะ ตอนนี้เหมือนคุณกำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งเลยอะเนาะหรือว่าคิดถึงใครสักคนหนึ่งนะ แต่ว่าเหมือนกับเขาไกลจากคุณน่ะนะคะ หรือไม่ก็บางท่านที่ยังไม่มีใครเลยโสดสนิทอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับคุณแบบรอใครสักคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็มหัวใจของคุณนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูไพ่ Oracle กันนะคะในปีนี้ หมอน้อง <laughs> อ่ะออกมาแล้วออกมาให้อ่ะ Soulmate Reconciliation นะคะ Heart to Heart Conversation คนที่คุณชอบนะคะคุณมีโอกาส นะ คนที่บ้านเนี้ยนะ เขาอาจจะเป็นโซเมทของคุณก็ได้นะหรือไม่ถ้าเกิดคนนี้เป็นแฟนเก่าของคุณหรือใครสักคนหนึ่งที่คุณหมายปองอยู่อะแล้วเหมือนมันโชคชะตามันนำพาให้เราจากกันไปอะไรเงี้ยนะมันจะมีการกลับมาคืนดีนะคะแล้วคุณกับเขาเนี่ยนะมันเหมือนกับว่า สามารถสื่อถึงกันได้โดยที่ไม่ต้องพูดอะเนาะไม่ต้องใช้คำพูดอะไรก็เหมือนกับเข้าใจกันได้แล้วนะคะ แล้วก็คุณสามารถที่จะรักคนคนนี้นะ อย่างเปิดเผยได้เลยนะมัน it's safe for you to love นะคะ มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่คุณจะได้มีความรักนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะ เมื่อกี้ที่หมอน้องดูมาก็มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีทุกราศีนะคะ แต่ชาวราศีสิงห์เนี่ยน่าจะดีแล้วนะโดยเฉพาะหลังมีนาเป็นต้นไปนะคะอ่ะ พอเมษาปุ๊บความรักของคุณก็จะดีขึ้นเลยนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูไพ่ Moonology Oracle Takes time to breathe out Conclusion are within reach แล้วก็ balance spirituality and practicality นะคะ หมอน้องมองว่านะ ตอนนี้เหมือน take time to breathe out ก็คือให้เราเหมือนหายใจหายคอบ้างอะก่อนหน้านี้เราอาจจะเหมือนกับว่าหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของความรักความใคร่อะไรมากจนเกินไป ตอนนี้มันหมายถึงว่าเราก็ควรที่จะให้เวลากับสิ่งอื่นๆบ้างนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยที่จะสนใจในเรื่องของความรักเลย เอาแต่ทำงานหาเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เหมือนกับว่า ให้คุณไปผ่อนคลายในเรื่องแบบนี้บ้างอะไรประมาณนี้นะสำหรับคนที่มีความรัก มันเหมือนกับว่าความรักที่ ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะ conclusion are within reach ค่ะบทสรุปหรือข้อสรุปของความรักอันนี้มันกำลังจะมาถึง จุดจบ ไม่ใช่จุดจบ คือมันเป็นเหมือนกับว่ามันจะได้บทสรุปข้อสรุปที่มันโอเคและชัดเจนขึ้นแล้วนะคะถ้าเกิดว่าคนนี้ไม่ใช่มันก็จะแบบไปอะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็จะเจอคนใหม่ หรือว่าถ้าเกิดว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ คุณก็เหมือนกับว่าคุณก็จะรู้ได้ด้วยตัวเองอะว่าคุณควรที่จะ ทุ่มเทกับความรักในครั้งนี้นะคะ balance spirituality and practicality ขออภัยนะคะหมอน้องลิ้นพันกันอะ ก็คือประมาณว่า ให้เราเหมือนกับว่าทำสมาธิบ้างนะคะ มีความสงบสุข ในจิตใจของเรานะคะ หาเวลาไปเล่นโยคะสำหรับใครที่ชอบทำอะไรที่คุณขี่จักรยานจ็อกกิ้งอะไรของคุณที่เหมือนกับว่า มันทำให้จิตใจของคุณสงบอะฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ได้นะคะ ให้มันเหมือนกับจิตใจของคุณสมดุลนะ แล้วก็อันนี้มันหมายถึงว่า สำหรับคนที่เราชอบเราชอบอะไรใครอะเรา ให้ตัดสินใจด้วยความรู้สึกของเรานะคะ อย่าตัดสินโดยใช้ตรรกะหรือเหตุผลอะไรมากกว่านะเพราะว่ามันเหมือนจะแบบว่า มันจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลกับชาวราศีนี้เท่าไหร่เนาะเพราะชาวราศีนี้จะต้องเหมือนกับว่ามอบความรักที่มันออกมาจากหัวใจของคุณนะคะแล้วมันก็จะ เป็นความรักที่ดีๆนะ ชาวราศีสิงห์นี่ก็ ดาวประจำราศีก็เป็นดาวอาทิตย์นะคะ ก็จะมีความร้อนแรงจะเป็นแล้วเป็นธาตุไฟด้วยก็อาจจะเป็นคนที่ใจร้อนไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคุณแบบว่าใจร้อนทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะ ก็มีผิดหวังเสียใจมา มากเหมือนกันนะคะ แต่เพราะว่าความใจร้อนของเราเนี่ยแหละเนาะเหมือนเราใจเร็วด่วนได้เราอยากจะได้เราอยากที่จะมีความสัมพันธ์ให้มันเร็วๆอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ว่าบางทีเราก็ไปเจอกับคนที่มันไม่ใช่บ้าง หรือว่าเขาก็อาจจะไม่จริงใจกับเรา แต่ชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นชาว ท ราศีที่ค่อนข้างที่จะจริงใจและจริงจังกับความสัมพันธ์มากเลยเนาะ บางท่านที่เจ้าชู้ก็คือเจ้าชู้ไปอย่างนั้นแหละเนาะแต่จริงๆแล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นธรรมชาติของราชสีห์เนาะที่จะต้องเหมือนกับว่า มีหลายๆคนได้แล้วแต่ในที่สุดอะเหมือนเวลาถ้าเรารักใครอะ เราก็จะรักจริง ประมาณนั้นนะคะ ที่พูดมาทั้งหมดนี่หมอน้องไม่ได้เป็นชาว ราศีสิงห์หรือ <laughs> ลัคนาราศีสิงห์แต่อย่างใดนะแต่ว่าพี่ชายหมอน้องจะเป็นแล้วก็ เขาก็จะมีลักษณะแบบนั้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็เวลาที่เสียใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนทั่วไปก็จะไม่ค่อยรู้หรอกว่าเราเสียใจเราก็จะพยายามที่จะเหมือนกับว่ายิ้มแย้มหรือว่าฝืนยิ้มหรืออะไรให้คนภายนอกอ่ะ รับรู้ว่าเราเข้มแข็งอะไรประมาณนี้แต่ทั้งที่ในใจบางทีมันก็ร้องไห้แล้วมันก็เหนื่อยเนาะแต่เราต้องคีปลุกของความเป็นราชสีห์หรือว่าความเป็น อะไรอะ สิงโตอ่ะ ผู้เย่อหยิ่งทนงของเราเอาไว้อะนะคะโอเคนะคะอ่ะ วันนี้นะคะหมอน้องก็ขอจบคำทำนายไปแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้ชาวราศีสิงห์และชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะโชคดีกับความรักทุกคนเลยนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่อีกรอบนึงนะคะ <laughs> โอเคค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หมอน้องด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ